All we need is somebody to lean on.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็คือเกม Free Fire นะครับ วันนี้ทาง Garena Free Fire ก็มีการอัปเดตครั้งใหญ่อีกแล้วนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาก็มี ชุด สิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับแล้วก็เป็น ตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ชุดตัวละครใหม่จะอยู่ใน Lucky Royale นะครับนะ เห็นไหมครับเข้ามาก็เห็นเลยนะครับ นี่ครับ ตัวละครตัวใหม่นี้ก็ชื่อว่าลูกูเอต้านะครับนะดูครับโอ้เป็นไงครับสเต็ปเตะฟุตบอลนะครับ เซิร์ฟอาจจะ lag ๆหน่อยนะครับนะ <laughs> อาจจะยังไม่เสถียรนะครับเนื่องจาก เพิ่งอัปเดตเสร็จผมก็เข้าเกมมาเลยนะครับนะ สิทธิ์ขั้นสูงที่ว่ามันก็อยู่ในร้านค้านะครับนะ โอ้โหไม่ขึ้นเลยครับ สิทธิ์ขั้นสูงไม่ขึ้นแบบนี้ถ้างั้นเราก็ไปดู insert ของสิทธิ์ขั้นสูงกันก่อนนะครับผม ไปเลย ที่อัปเดตเข้ามานี้นะครับก็จะมีการ re-rank ซีซั่นใหม่นะครับของโหมดจัดระดับ 4 vs 4 นะครับนะ หรือโหมด Clash Squad นั่นเองนะครับก็จะเป็นซีซั่นที่ 2 นะ ซีซั่นที่ 2 ที่ เราถึงโก 3 นะเราก็จะได้ปืนก๊อก 18 สีทองนะครับ ก็จะเป็นบวกระยะ 1 ลดแม่นยำ 1 นะครับนะแล้วก็จะมีไอเทมใหม่ก็คือ Holy Slide หรือ Revive Kit นะครับก็จะเป็น ไอเทมที่เอาไว้ชุบ ตัวเรานะครับเวลาที่เรา down นะครับ นะพอเราชุบตัวเราแล้วเราจะได้ HP บวก 100 เต็มเลยนะครับผม ระบบช่วยเล็งในเกมนะ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบเราจะ ยิงตัวล้มแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะไปเล็งตัวล้ม เราจะไม่ได้ ยิงตัวที่ ยืนอยู่นะครับนะ ก็ทำให้เราตายไปนะครับนะ ถ้าเล่น 4 คนนะครับ แต่ตอนนี้มันอัปเดตระบบช่วยเล็งใหม่ก็คือ ถ้าเรายิงตัวล้มไปแล้วนะ เราจะไปเล็งตัวที่ยังไม่ล้มนะ เป็นไงล่ะ โคตรจะดีนะ ส่วนตัวผมก็ชอบเลยนะครับ เพราะว่าปกติผม โอ้โห กดเล็งแล้วมันไปโดนตัวล้มอ่ะครับ โคตรเฟลเลยครับ <laughs> คราวนี้เขาก็ปรับแก้นะครับ ก็จะเป็น ตัวล้มไปแล้วเราก็ไปยิงตัวที่ยังไม่ล้มนะ จะทำให้ ยิงตัวอื่นแล้วค่อยไปเก็บตัวที่ล้ม ได้นะครับ แล้วก็ มีระบบเกมใหม่นะครับ ก็เป็นเกาะรอใหม่นะครับ ที่เป็นโรงเก็บเครื่องบินนะ โรงเก็บเครื่องบินเป็นเหมือนจะเป็นเขาเพิ่มแผนที่แมปเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีการแก้ไข ลูกนั่งยิงนะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบาย ในเกมนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตยานพาหนะนะ ก็คือ รถนะรถในเกมแต่ก่อนมันจะช้ามากเลยนะครับนะ ตอนนี้เขาก็ อัปเดตใหม่นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ เพิ่มความเร็วเป็น 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถจี๊ปเพิ่มเป็น 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถตุ๊กๆเพิ่มเป็น 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ รถยนต์เพิ่มเป็น 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และระบบขับขี่ใหม่นะครับ เวลาเราเร่งความเร็วสูงสุดนะครับ มันจะทำให้ หน้าปัดขณะขับรถนะซูมออกไปเรื่อยๆนะครับทำให้เรา เห็น มุมมองที่กว้างไกลขึ้นนะครับนะ แล้วก็ปรับความสูงของเครื่องรถนะครับ จะทำให้ เมื่อเรา บินสูงมากขึ้นมันทำให้ลงเร็วขึ้นนะ ผู้เล่นจะร่วงเวลา สูงมากนะ ก็คือมากกว่า 38 เมตรนะครับ จะทำให้เราร่วงลงมาเร็วมากนะครับ การฟื้นฟูเลือดนะครับ จากที่เราใช้ยานะครับ จะได้ 50 HP นะครับ คราวนี้ ทางผู้พัฒนาก็ลดลงมานะครับ เพราะว่า มีคนที่อยู่นอกหมอกไงครับ แล้วเขาปั๊ม เอ๊ะ ขอโทษครับ แล้วเขาปั๊มยานะครับ เขาปั๊มยาทำให้แบบ คนที่อยู่นอกหมอกชนะนะครับ แล้วก็มีการปรับสมดุลอาวุธนะครับ นะ ปรับสมดุลอาวุธนี้ก็จะมีAK นะ AK ก็จะมีเพิ่มความเสียหายนะครับ จากเป็น damage 37 เป็น 38 นะครับ แล้วก็ความเสียหายต่ำสุดจาก 12 เป็น 14 นะครับ อัตราการยิงก็จะเป็น 3% นะครับ ความแม่นยำก็จะเพิ่มเป็น 2 นะ ฟาร์มาสก็ความเร็วการเคลื่อนที่เมื่อยิงบวก 10% นะ ทำให้แบบฟาร์มาสน่าเล่นนะครับ แล้วก็ปืน Airdrop นะ ปืน M249 นะครับ ก็เป็นปืนไก่มากที่ ซีซั่นก่อนๆคนไม่ค่อยนิยมเล่นนะครับ เล่นก็เล่นน้อยมากนะครับ ตอนนี้เขาก็ อัปเดตให้เพิ่มความแม่นยำ นะเป็น 12 ความเสียหายต่ำสุดจาก 15 เป็น 21 นะครับ แล้วก็ แรงถีบปืนลดเป็น 18% นะครับ สเปซนะครับเขาจะเพิ่มความเสียหายของสเปซจาก 6 เป็น 7 นะครับ เพราะว่า มันสู้ปืน ลูกซองควงกับลูกซองยาวไม่ได้นะครับ เขาจึงอัปเกรดสเปซนะครับให้มันเทพขึ้นนะ แล้วก็ปืน XM8 ปืนหัวปะทูเรานี่แหละนะ ก็คือแบบเป็นปืนที่โกงและมีความนิ่งมากนะครับ คราวนี้เขาลดความแม่นยำนะครับ จาก 4 ลงมาเหลือ 3 นะ แล้วก็โหมดเกมนะครับ การตั้งค่า อาวุธล่วงหน้านะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าในเกมนะ อันนี้ก็ไปดูในเกมกันเอานะครับ ส่วนตัวละครใหม่นะครับ ก็เป็นตัวละคร ลูกูเอต้านะ ตัวละครลูกูเอต้า มันก็จะ มี ทุกครั้งที่สังหารเราจะได้ SP เพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดตามลำดับจาก 8 10 12 14 16 18 สูงสุดคือ 35 นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ก็ชื่อว่าพังกวินนะครับนะ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้ก็จะ ผลิตไอวอลให้เรานะครับ เวลาที่เรามีไอวอลน้อยกว่า 3 ลูกนะครับ ก็จะผลิตให้เราทุกๆ 120 วินาที 100 วิ 80 วินะครับนะ แล้วก็ยังมีการปลุกพลังของไฮยาโตะนะครับ คนที่ชอบเล่นไฮยาโตะเนี่ย จะเป็นตัวที่ 2 ของเกมนะครับ ที่จะได้ปลุกพลังนะครับผม แล้วก็ระบบใหม่นะ ก็จะมีการโหวตหัวแคนใหม่ด้วยนะ โหวตหัวแคนใหม่นะครับ มันไม่ใช่ โหวตหัวแคนแบบใหม่ก็คือแบบ โหวตผู้เล่นที่ขึ้นมาทดแทนหัวแคนนะครับสำหรับหัวแคนที่ไม่ได้เข้าเกมนานมากนะ ก็จะมาเป็น หัวแคน ให้เรา แบบชั่วคราวนะครับ เป็นหัวแคนชั่วคราวนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู ปืน อักใหม่
Time to slice and dice.
ไปดูการเล่นปืนอักในเกมกันเลยนะครับผมไปเลย หน้าล็อบบี้รอเข้าเกมก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ นี่ครับดูเลยครับผม <laughs> ดูนี่แบบใหม่นะครับ เข้ามาเล่นเลยนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้แหละครับนะ เฮ้ยเป็น 3 ปีที่ 3 ของ Free Fire แล้วเหรอครับนะ น่าจะใช่นะ ดูการตั้งค่าแป๊บนึง โอ้โหปรับใหม่ซะมั่วซั่วไปหมดเลย ดูเหมือนว่ามันจะกว้างขึ้นนะครับนะ มุมมองจะกว้างขึ้นนะ มาเดี๋ยวเราไปดูตอนที่โดดร่มกันเลยดีกว่าครับผมไปเลย นี่ก็โดดร่มลงมาแล้วนะครับนะ ก็มาเจอปืนอักนะ ดูเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ ดู เดี๋ยวหามุมก่อนหามุมวิ่งหามุมนะครับ <laughs> กระโดดกระโดดเล่นไป นี่ครับ เดี๋ยวดู ดูปืนครับ ดูยิง มีสั่นนิดๆนะครับ มันจะมาพร้อม scope 2นะครับ คูณ2นะครับนะ ยิงนะครับ ตอนนี้ก็ยิงไม่ใช้ scope นะครับ ยิงยิง ดูนะ ดู ลุกนั่ง ลุกนั่ง ผมลืมบอกไปนะครับ สำหรับคนที่ลุกนั่งตอนนี้นะครับ ก็จะป้องกันการ headshot นะครับ เพราะว่ามันโกงเกินนะครับ ทางผู้พัฒนาเขาก็ปรับแก้ไขการลุกนั่งยิงนะครับนะ คนที่ยิงหัวโหดๆตอนนี้แบบลุกนั่งนะ ก็ไม่ได้ยิงอีกแล้วนะครับนะ ดูครับดู ไป เทปะล่า เดี๋ยวผมจะยิงทีละนัดให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นการยิงแบบทีละนัดนะครับนะ โคตรนิ่งเลยนะครับ ถ้าเรารวมจะเริ่มสายนะครับ ดูดีๆนะ นี่ผมรัวแล้วนะครับนะ เห็นไหมครับมันเริ่มสายนะ เดี๋ยวลองไปยิงคนดูนะครับ สัก1คิวก็พอแล้ว <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็มีคนยิงเรานะครับเนาะยืนแอคไปก่อนเล็ง ดูครับ โคตรนิ่งนะ เป็นไงล่ะ โอ้โห ปืนโคตรเทพ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้ผมก็มาบอกคร่าวๆก่อนนะครับนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับนะ เรามาดูที่โปรไฟล์เราก่อนนะครับ ดูนะครับ มันจะมีบอกจัดอันดับทั้งแบบ rank ธรรมดานะครับ แล้วก็ rank 4v4 นะครับ ที่มันจะขึ้นให้เราดูนะครับ ของผมก็จะมีธรรมดาก็เป็น Diamond 1นะครับ แล้วก็จัดอันดับก็จะเป็น Plat 4นะครับนะ สำหรับการอัปเดตนี้ผมก็มาบอกคร่าวๆนะครับ ถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมอะไรอีกนะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปบอกเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะ ก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
But that's alright. Hush.